ปี 1995 Manchester United ยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เคยสร้างปรากฏการณ์สะเทือนเกาะอังกฤษ หลังเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะคู่แข่งอย่างอิปสวิชทาวน์ไป 9-0 ครับ ตัวเลขบนสกอร์บอร์ดเปิดด้วยรอยคีนซัด 1 แอนดี้โคยิง 2 พาทีมขึ้นนำผู้มาเยือน 3-0 ตั้งแต่ครึ่งแรก กลับมาครึ่งหลังแม้จะอยู่ในระยะปลอดภัย แต่ยูไนเต็ดยังไม่ยอมผ่อนเครื่อง เพราะเขาจัดหนักต่อเนื่อง 6 เม็ดรวด ไล่ตั้งแต่ 3 ประตูจากโคคนเดิม เพิ่มเติมคือมาร์คฮิวส์และพอลอินแทรกกลางคนละลูก 2 ลูก โดยประตูปิดกล่องเกมวันนั้นเกิดขึ้นราวนาที 87 และนั่นเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญครับ ว่ายูไนเต็ดพับสนามบุกทั้งเกมไม่มียั้งจริงๆ พวกเขาพยายามล่าตาข่ายจบจนช่วงเวลาสุดท้ายชัยชนะถล่มทลาย 9-0 ต่ออิปสวิชนับเป็นผลการแข่งขันขาดลอยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Manchester United ยุคพรีเมียร์ลีกไปโดยปริยาย เรื่องน่าสนใจอีกประเด็นคือมีนักข่าวตั้งคำถาม วันนี้เป็นการยิงล้างแค้นเกมแมนยูบุกไปแพ้ทัพม้าขาว 3-2 เมื่อตอนเลกแรกหรือเปล่า ไรอันแม็กแคลร์1ใน 11 ตัวจริงฝั่งปีศาจแดงตอบครับ วันนี้ไม่ใช่การทำให้คู่แข่งอับอาย หรือบดขยี้คุณให้เป็นขุยผง เราแค่บุกตะลุยยิงประตูให้มากที่สุด และทำแบบนั้นต่อไปจนกว่าจะจบเกม นั่นเป็นวิถีทางของ Manchester United คำสัมภาษณ์ดังกล่าวอธิบายความเอาคลาสของฟุตบอลแมตช์นี้ได้ชัดเจนและทรงพลังทีเดียว โดยหลังเกมกับอิปสวิชปี 95 ยูไนเต็ดก็ไม่เคยยิงคู่แข่งขาดกระจุยระดับผลต่าง 9 ประตูอีกเลย โอเค อาจจะพอมีลุ้นอยู่เกม 2 เกมทั้งแมตช์เปิดบ้านเอาชนะบาร์นลี่ไป 7-0 เมื่อเดือนตุลาคมปี 97 หรือจะศึกถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-8 ในอีก 2 ฤดูกาลต่อมา แต่จะให้ทำลายหรือทาบทามสถิติ พวกเขายังไปไม่ถึงจุดนั้นจริงๆ ก็แง่ล่ะจะยิงคู่แข่ง 9-0 ในพรีเมียร์ลีกมันทำกันง่ายๆซะที่ไหน เท่ากับว่าสถิติดังกล่าวขึ้นแท่นเป็นอมตะนานกว่า 2 ทศวรรษเต็มๆครับ แต่แล้วเมื่อวันเวลาพัดผ่านมายังปี 2021 หรือ 26 ปีให้หลังเหตุการณ์ทั้งหมด เหมือนว่าภาพจำในวันนั้นจะถูกนำกลับมาฉายซ้ำณโรงละครแห่งความฝันอีกครั้ง แน่นอนว่าเรากำลังพูดถึงเกม Manchester United ปะทะ Southampton แม้ตัวละครทีมคู่แข่งและปัจจัยต่างๆ จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แต่ทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นภายในโอลด์แทฟฟอร์ดมันดันคล้ายคลึงประหนึ่งถอดแบบเกมในตำนานเมื่อ 26 ปีก่อน ทั้งเหล่าพลพรรคผีแดงพากันเรียงหน้ายิงนักบุญที่แบ่งเป็น 4 ประตูในครึ่งแรก ก่อนจะตอกฝาโลงอีก 5 ลูกช่วงครึ่งหลัง มีหนำซ้ำ 3 ประตูสุดท้ายเกิดขึ้นนาที 88 90 และ 90+3 ที่พีคคือสกอตต์แม็กทอมิเนยังชี้ให้เพื่อนรีบเก็บบอลมาเล่นต่อเพื่อหวังจะเอาลูก10แม้จะไม่ทันแล้ว แต่บทสรุปของเกมนี้คือพวกเขาเอาชนะ Southampton ไปได้ 9-0 เรดเดวิลของโอเลกุนนาโซชาขึ้นทาบสถิติแมนยูยุคเซอร์เล็กจนได้ ประเด็นคือทุกจังหวะเกิดขึ้นต่อหน้าป๋าที่เข้ามานั่งดูเกมบนสแตนด้วย การไม่ยอมผ่อนหรือปิดเกม แต่เลือกจะเร่งเครื่องเอาประตูเพิ่มทำให้เฟอร์กี้และโซชากลายเป็นผู้จัดการทีมเพียง 2 คนในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่สามารถพาทีมเปิดบ้านเอาชนะคู่แข่งไปถึง 9-0 ความรู้สึกและ passion เหล่านี้มันชวนให้นึกถึงคำกล่าวของไบรอันแม็กแคลร์จริงๆแหละครับ คือเราไม่ได้จะทำให้คุณอับอายนะ แต่นั่นเป็นเพียงวิถีทางของยูไนเต็ด